สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียกับเก่ามาเชีย ดึกดื่นเที่ยงคืนนะค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะ เสียงลมแห้งคักเนาะเฒ่าเนาะ
ครับ
เดึกแล้วที่ค่ะท่านผู้ชมเนี่ยน้ำเชียกับเก่ามาเชียเพิ่นส่งเลขมาให้ก็เลยนั่งคิดนั่งวิเคราะห์ให้พี่น้องเบิ่ง
ครับ
แล้วก็กับสรุปเลขวิ่งบนแต่ละสำนักพี่น้องเพิ่นขอมาแล้วก็วิ่งล่างแต่ละสำนักแยกบนแยกล่างให้เพิ่นค่ะท่านผู้ชมค่ะ มาดึกจักหน่อยค่ะ เพราะว่า ประกบคู่ให้พร้อมค่ะท่านผู้ชมค่ะก็ถามกันกับผู้ใหญ่เพิ่นนะคะแล้วก็ เลขเด่นเพิ่นพร้อมค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับผม
ค่ะ เอาก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟังตัวเลข เด่นบนหรือว่าเลขวิ่งบน หรือว่าเลขวิ่งล่างประกบคู่ให้พร้อม น้ำเชี่ยก็ขอขอบพระคุณ เซียนที่เพิ่นอยู่ในช่องของน้ำเชี่ยนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับผม
ค่ะ พี่น้อง FC ขอมากะจัดให้เพิ่นดึกอย่าเฝ้านอนเด้อค่ะท่านผู้ชมถาน้ำเชี่ยเนี่ย
โอ้ลมแห้งเลยน้ำเชีย
ค่ะ ขอบพระคุณเพิ่นหลายๆเด้อค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม น้ำเชี่ยสิแจ้งเลขสายด่วนก่อนเที่ยง บ่แน่ใจเด้อค่ะท่านผู้ชมว่างวดนี้เพิ่นสิให้บ่ ค่ะ ถ้าเพิ่นบ่ให้น้ำเชี่ยก็สิประกาศบอกพี่น้องอีกเที่ยเนาะ
ครับผม
ค่ะ ถ้าเพิ่นให้น้ำเชี่ยก็สิลงให้ค่ะป๊าดค่ะท่านผู้ชมเบิ่งเนี่ย
ลมแห้งเด้อครับผม
ลมแห้งแห้งค่ะท่านผู้ชมเทิงดึกแล้ว ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมไปเบิ่งกันเลยเด้อค่ะ อยากได้สายด่วนเนาะเฒ่า
ครับ
ค่ะ
รอ
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมถ้าเพิ่นให้น้ำเชี่ยสิลงให้พี่น้องเด้อค่ะงวดนี้ก็สิเป็นงวดที่4แม่นบ่เฒ่า
แม่นครับผม
ค่ะ เป็นงวดที่4ค่ะ แต่ว่าเลขล็อกนี่มื้ออื่นน้ำเชี่ยสิลงให้เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
มื้ออื่นน้ำเชี่ยสิลงให้มื้อนี้ก็ภาวนาว่า ให้เพิ่นส่งมาให้ดึกๆหรือว่าแต่เช้าๆก็ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ อยากได้เนาะนี่ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเลขล็อกพี่น้องเพิ่นก็รอเดี๋ยวน้ำเชี่ยสิลงให้เด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
เพิ่นอาจจะไปเที่ยวหรือไปหยังก็ได้เนาะเฒ่าเลขสายด่วนก็ได้
ติดธุระเพิ่นเนาะ
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมเบิ่งไปทีละอันก็เนาะ
ครับผม
ค่ะ เลขเก้ามาเชียร์กับน้ำเชียร์สรุปให้พี่น้อง FC เลขวิ่งบน 14 สำนักค่ะสำนักก็อยู่ในช่องน้ำเชียร์นี่แหละเนาะ
ครับผม
14 สำนัก เก่ามาเชียร์เพิ่นไล่เบิ่งว่า 7 ชนกัน
เจ็ดสำนักครับพี่น้อง
ค่ะ
ครับ
วันนี้ก็ 5 กับ 8 ชนกันห้าสำนัก
แม่น ชนท่อกัน
ค่ะ
ห้าสำนัก
บัดนี้ก็เลยประกบคู่ให้พี่น้องเอฟซีแม่ค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะ ประกบคู่ให้พี่น้องเอฟซี มักนำบ่ 70 71 79 50 51 59 80 81 89 กันเบิ้ล 77 55 88 ค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับผม
เลขออกวันเสาร์ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เอา อย่าฟ้าวนอนเด้อค่ะ อ่านหัวข้อนี่นำเด้อค่ะท่านผู้ชม นี่อ่านหัวข้อพร้อม เจ็ดชนกันเจ็ดสำนัก เพราะว่ามี 14 สำนักค่ะ แล้วก็ 5 กับ 8 ชนกันห้าสำนักค่ะ
ครับ
ประกบคู่ออกมาได้ก็เห็นอยู่นี่แหละค่ะท่านผู้ชมเนาะ
แม่น
ค่ะ ก็คือ 12 บ่เฒ่า
มีอยู่แค่ครับผม
ค่ะ
12 หาง รวมเบิ้ล
12 คู่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ต่อมาก็จะเป็นเลขล่างเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ เลขล่าง
ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นเลขล่าง เลขล่าง มีแปดสำนักเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ มีแปดสำนักค่ะ มีแปดสำนักค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม ศูนย์ชนกันห้าสำนัก แปดชนกันสี่สำนักค่ะท่านผู้ชม อ่านหัวข้อนำแน่เด้อค่ะ
ครับ
ก็ประกบคู่ให้ก็ได้ 82 87 83 02 08 04 ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ผิดพลาดมาน้ำเชียร์ก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ อันนี้พี่น้องเพิ่นขอมาให้สรุปแนวทางให้เบิ่งแหน่
ครับผม
ว่าเลขวิ่งบนมันชนกัน อิหยังมาแฮง เพิ่นว่าจังซี่
ครับ
มาแรงบน อันนี้บน อันนี้ล่างค่ะท่านผู้ชม
เป็นแนวทางเบิ่งเด้อครับพี่น้องครับ
ค่ะ น้ำเชียร์ก็อยากให้พี่น้องถืกเนาะ
ครับผม
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม มักนำบ่ บนคือบน ล่างคือล่าง ค่ะ ทำตามสถิติเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ งวดก่อนถ้าเฮาเฮ็ดแบบนี้ถืกอยู่เถาะ
สุดยอดนะ
ค่ะ ถืกคือกันค่ะท่านผู้ชม น้ำเชียร์ก็
เสียเลย
อยู่ในช่องนี่ล่ะค่ะ เซียนค่ะ ทุกท่านค่ะ แต่ว่า อันนี้มื้ออื่นเช้าจั่งค่อยเอาเด้อค่ะท่านผู้ชม นี่เลขล็อกวันหวยออก
บน
ค่ะ บนเนาะ
ครับผม ล็อกบนเด้อครับ
ค่ะ โอ้ย นี่อยากได้อันนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม
รอเพิ่นก่อน
ค่ะ ต้องรอเพิ่นก่อน เพิ่นไปเที่ยวหรือว่าเพิ่นเป็นหยังเฮาก็บ่รู้เนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ แต่ว่าส่งไปแล้วเพิ่นก็ว่า เดี๋ยวอย่าฟ้าว บ่ทันได้ได้ค่ะ นี่ละค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะรอก่อนค่ะ มื้ออื่นเจอกันอันนี้ค่ะ เอาค่ะ อยู่นี่มักตัวใดเท่าบน
บนบ่ครับ ก็คือมัก71 77ครับผม
7177ค่ะ
ครับ77นี่รู้สึกว่า
ค่ะ
มองว่ามันดอกยังอะดอกที่ต้นที่เราเห็นอยู่หน้าบ้านไหม
จักซื้อยังบุ ค่ะ
พี่น้อง FC เพิ่นบอกอยู่
นี่เลขล่างค่ะท่านผู้ชม
ครับ เลขล่างกับมัก87กับมักครับผมครับ87กับ02 04กับมัก
แต่ว่างวดนี้จังได๋ก็มีศูนย์เด้
กลับนำเด้อครับพี่น้องกลับนำครับ
แม่นเลขเฮาเลขบ่มีหลักเด้อค่ะ
เลขว่ามีหลักครับผม
ค่ะ ศูนย์จังได๋ก็มา เจ็ดมาให้น้ำเชียในเด้อเจ็ด พี่น้องถามว่าฝันเห็นจักรยานบ่
กันเห็นแต่งู
ฝันเห็นแตะงูค่ะท่านผู้ชมกับศูนย์
ครับ
ศูนย์ในที่นี้หมายถึงว่าน้ำเชี่ยศูนย์ให้คนจังซี่แหมค่ะศูนย์ให้แนวบ่เห็นโตค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอาค่ะท่านผู้ชมเบิ่งเสียง
แต่ว่า
ลมเนี่ยค่ะป๊าด บ่หันเป็นป่าไผ่เนาะเฒ่า
แม่น
พุ่นน่ะตกก็ตกดีๆเด้ออย่าล่ม
น่าสิพัดไปหมดแล้วนะ
เนาะหม้องนี้อันต้นกล้วยอันเฮาเซาอันนั้นแล้ว
ที่พาว่าพัดไปหมดแล้วมันมีครับ
แต่ก็ได้ยินอยู่เดะเฒ่าแฮงคือหยังนี่
มันเลื่อยไปหอดโกกย่างพุ่นบ่
อันนี้พ่อเห็นอยู่ดิ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมน้ำเชี่ยสรุปให้แล้ว พี่น้องตอนน้ำเชี่ยลงเลขของปู่สามแต้มชัยภูมิพี่น้องเพิ่นบอกว่า อันน้ำเชี่ยคือบ่ประกบคู่ให้แน่ อันมาแบบนี้ เพิ่นไปบ่ถูกแม่เฒ่า
ครับ
อัน ถ้าพี่น้องมีตัวเด่นมาจากไสที่ว่าแม่นๆแม่ค่ะท่านผู้ชมตัวเดียวก็เอาไปประกบคู่ เลข3ตัวเด่นของปูเลยไหมค่ะ เพราะว่ามันเข้า มา12งวดแล้วค่ะ น้ำเชี่ยเห็นน้ำปูอีหลีค่ะท่านผู้ชมแต่ว่างวดสิถึงมื้ออื่นนี่ก็ เบิ่งก่อนก็ได้ค่ะท่านผู้ชม ค่ะเอาสำหรับคลิปนี้น้ำเชี่ยก็มาสรุป ตัวเด่นบนมันชนกันค่ะท่านผู้ชมตัวเด่นล่างมันชนกันพร้อมกับประกบมาให้เบิ่งพร้อมค่ะเป็นแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชมนอนหลับฝันดีเด้อค่ะเบิ่งคลิปน้ำเชี่ยแล้วก็ มื้ออื่นพ้อกันใหม่ค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ